สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ อ่ะ เจอ FC
อยากจะไปโรงเรียน
อ่ะ
ร้องเพลงเหรอ
อ่ะร้องเลย
นักร้องร้องเพลงให้ดัง
<laughs> ตัวไหนจะออนแล้วไว้ คำคมคำคม
มันจะมา
ไปนั่นนะ
ลงมือเถอะ อยากจะไปโรงเรียน เนี่ย
น้ำดื่ม ใสเหมือนกันแต่ปลอดภัยต่างกัน
บังเลวาย ไม่เก่งไหน
ตะวะตะวะ
ตาบอไม่ตาเวน เอ๊ะมีอะไร นี่เป็นรถคุยแบบ โซไลโซนเดือตาบอตัว
<laughs> ตัวไหม
บังนั่ง ไปรถเขียวรถแม่รถระเบิด
โอ้ข่าวลมครับ
มาแรงคุณแต่ว่ามาแรงมาแรงคุณมาแรง
คนกินแรงด็อกเตอร์
พูดเลยนะ ถอยรถยังสิถอยตรง
คูโบต้า เออ เบิ่งว่ะ นี่ โอ้
เจ้าม้าแดงเริ่มเก็บงานแล้วครับ เหลือประมาณ 200 ไร่สุดท้าย ไม่รู้จะทันหรือเปล่า ปีนี้รถไม่ค่อยมีนะครับ ถือว่างานยาว เพราะว่า รถเกี่ยวใหม่ไม่ค่อยมีครับ จะมีแต่รถ เก่าแล้วก็ซ่อม
7 5
4
ไม่ได้นอนหรอก
พี่ไอโอ้ย
อย่าแช่
เราชูมือไหมแน่ชูมือไหม
วันละวัน
ช่างบอยสายเปย์
วันละวัน แม่จะไม่ลุก
<laughs>
ไม่ได้สัก
วันอะไรนะวันอาทิตย์อะไรนะ
วันอาทิตย์อะไรวันอาทิตย์ Sunday
ซันเล่
Monday
กูเร่
<laughs> มึงไปใส่
โรงเรียน ที่เรดิโอนะ
วันอาทิตย์ Sunday มึง day
กูเร่
กู day
เรียนสั่งเรียนด้วยนอกเลย1 บวก 1 เป็น 11
1 บวก 1 เป็น 11
ไอ้ละตัง มาไปเบิร์ดนะโอ้มาไปเบิร์ดเนี่ย
1 บวก 1 เป็น 11
บ่ตกใจนั่นนะ หลายสอนแอบไปกัน คือ
เรียนไม่จบพบกันที่ไหน
สุพรรณบุรี
ไปทำอะไร
ไปทำงาน
ตัดอ้อย
ไอ้หนุ่ม ไปกระดูม คนสุพรรณ ดินแดนบ้านป่า ทำ พุ่มพวงอยู่นะ นุ่มไม่เด้อ
เมื่อไรยกM100น่ะยกก้อนM100อ่ะ เหรอยง
นี่ใส่กระบางนี่
ซ้ายขวาก็ถึง
นี่
เอาแรง
คนไม่มีแรง
ไอ้ยะซ้ายขวา
ก็ใส่หรือเปล่า
<laughs>
แอนกันเปล่า
แอดนะM100
150
<laughs>
กำลังสอง สารแดงอยู่นี่
ไอ้สารแดง ที่พักพิงของป่าวะ
อย่านอนสูง
ใช่ไหมสิสารแดงนี่เป็นที่พักพิงของใคร
นั่นน่ะ
ของวัยรุ่นบ่
วันนั้นอยู่เก่าสมัยแต่ก่อน
วัยรุ่นยุค
วิ่งทานมา วิ่งแข่งกัน ทานมาเรา
ทหารม้า
รุ่นแรก วิ่งแข่งกันเลย โห บลังตัวปลานแข่งกัน ทานมา รันงานหนึ่งรอบ
นาลอกครับพี่น้องแปลงนี้8 ไร่ เพิ่งลงครับ ปีนี้จมบ่อยครับเจ้าม้าแดงจมนี่มีแต่ท่าโหดๆเลย ไม่ยกตูดก็ยกหน้าครับ เมื่อคืนเกือบคว่ำนะ ล้อซ้ายลอยครับแตะพื้นนิดเดียวเอง เริ่มเก็บงานแล้วครับ น้ำค่อนข้างเยอะครับ ขับโดยช่างบอยสายเปครับ ปีนี้ดูเหมือนหนูจะเยอะครับ นกก็เยอะหนูก็เยอะ เมื่อวานหนู2 ตัวจับไม่ได้เลยตัวใหญ่มากครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายฝากติดตามด้วยครับช่างเขียวสายแตกครับผม สวัสดีครับ